ช็อกโกแลต
โอ้พี่เต้าได้ช็อกโกแลต
หนูอ่ะ
พี่น้ำได้ฟักทองค่ะ
ตาหนู ได้ช็อกโกแลตนี่ทุกคนช็อกโกแลต
น้องหอมได้มะนาวค่ะ
เอาละ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยกินไปแล้ว
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ
สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ช่องสามหมูซ่า Channel นะคะ วันนี้สามหมูซ่ามาทำอะไร แต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมนี้
กิน
สามหมูซ่าขอคนละ1ไลค์ก่อนนะคะ โอเค
ได้เลย
เกมนี้คืออะไรรู้ไหม
ขนมไม่รู้
แม่ได้เขียนอันนี้ไว้แล้วว่า
จับฉลาก
เนี่ยค่ะ ที่อยู่ตรงหน้านะคะ ว่ามีผักกาดมีอะไรอย่างนี้อย่าเพิ่งนะคะ
อันนี้ของหนู
แล้วก็ใครจับได้แล้วก็ต้องกินอันนั้น เริ่มจากใครก่อนดี
กินมาม่าจะกินอันนี้
ใช่ เริ่มจากพี่โต้ก่อน
กินดอก หนูก่อนนะ
อ้าวแกะดูเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะทีละคนค่ะ
ได้ M and M
M and M กิน M and M เลยค่ะ1 เม็ด
หนูขอ
น้องหอมค่ะน้องหอมจับค่ะ1 อัน
นี่ทุกคนดู
น้องหอมได้อะไรเอ่ยแทนแทน M and
M and M
M
กินเลยค่ะ
ต้นน้ำได้อะไรเอ่ย
ทีนี้ค่ะ
เอาเสร็จแล้วเอาวางนี่เลยลูกเอาวางไว้ข้างล่าง
M M N ค่ะ
เยลลี
อันนี้ค่ะไม่
่
ใช่ค่ะไม่ใช่
พี่น้ำได้เยลลี่นะคะทุกคนนี่เยลลี่ของพี่ต้นน
อ่ะน้ำเอาเยลลี่ เอาเยลลี่นี่
อันนี้
้ำ
ของต้องกินอันนี้
ค่ะ
ต่อไปปาปี ปาปีจับ แทนแท
ต้องได้ผัก
น ได้อะไร
ว้าว
คิดแคท
โอ้
แคท
ปาปีได้คิดแคทเอาไปเลย ต่อไปคุณแม่นะคะ จะต้องเป็นใครจับได้แล้วถึงจะกินอันนั้นค่ะหยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะใครจับถึงจะได้กินนะคะ
เอาค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่จับก่อนค่ะตาคุณแม่ค่ะ
แล้วก็ตาพี่
จุ๊บ
จ้า
แม่ได้แครอท
ว้าไม่ได้นี้
นี่แม่ก็มากินแครอท
แม่กินอันนี้นะคะนี่ค่ะทุกคน
เอาให้ตาต่ายกินแครอท ให้ตาต่ายกินแครอท
พี่จับ
เอาไปคนแรกค่ะน้องหอมนั่งลงค่ะ
พี่จับ
พี่โต้ห้ามมอง เดี๋ยวพี่โต้เห็น
ใส่แว่นอยู่มองไม่เห็น
ต่อไปหนู
เอาน้องหอม
คิดแคท
เอาพี่น้ำ
โอ้ บอสคิดแคทคิด
คิดครับ
เยลลี่อีกแล้วพี่น้ำ
เย้
น้องหอมได้ M and M อีกแล้ว
M N
โอ้ยแล้วมา
M
M M
ได้
น้องหอมได้ M and M น้องหอมกิน M and M
กินเอง
ยัง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
แป๊บนึงค่ะ นี่พ่อ
อันนี้เยลลี่ค่ะ M and M คือนี้ค่ะ
พอได้อะไร
ได้อะไรดูพ่อก่อนเร็ว
เยลลี
กินได้แค่หนึ่งครั้งพ่อได้กินเยลลี่อีกแล้ว
่
ต่อไปแม่นะคะทุกคน
อื
แม่นะคะทุกคนพี่น้ำต้องรอก่อนรอจับฉลากก่อนนะครับ
ม นะครับ
โอเคคุณแม่นะครับ หลับตาหลับตาโอ้โห เอ้ยหยุดก่อน แต่คุณแม่ได้อะไร
ให้แม่
ค่ะค่ะคุณแม่ได้ลูกชิ้นค่ะทุกคน
ลูกชิ้น
เอาหนึ่งลูก
หนึ่งลูก
เอา
สองลูกต่อไปหนู
ต่อไปพี่ออโต้ค่ะ
น้ำจับ
ให้หนูก่อน
ต่อไปพี่ค่ะพี่ออโต้ค่ะ
พี่ตัวก่อนครับ
เอาพี่ออโต้ก่อนค่ะ
ฟักทอง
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 มาเดี๋ยวเอาฟักทอง
มาเดี๋ยวพี่เขาจับเลยครับ
ดาวหนูนะดาวหนูนะ ให้หนูใจ อุ้ยอะไรอ่ะ
มะนา
ต้นน้ำได้มะนาว
ว
น้องหอมได้ M&M
มาแล้ว เอาเร็วเอาปากมาเอาปากมาเอาปากมาเร็ว
น้องหอมได้อันนี้ค่ะ
ให้พ่อกินแทนนะ
ดูนะดูนะดูพ่อกินแทนพี่น้ำไปแล้ว
มีแอมเอ็มเลยเหรอ
เอา
แอมเอ็มไหนอ่ะ อันนี้เป็น
พี่น้ำไม่ได้กินอะไรรอบนี้พ่อกินแทนไปแล้ว
เปรี้ยวมากเลย
เอาต่อไปพ่อค่ะพ่อค่ะ
อะไรพ่อ
ได้อะไรเอ่ยน้ำมันดิ
มา
มะเขือเท
มะเขือเทศ
ศอันไหน
มา ไอ้มะเขือเทศเหรอนี่เหรอใช่
กด
โทเมโต มะเขือเทศ
ตรงนี้เท่าไหร่พอ
ตาหนู
เดี๋ยวตาพี่โต้ก่อนนะครับ
ตาพี่ก่อนตาค่ะ
อร่อย
ตาต่อไปพี่โต้ค่ะ แน่ให้ทุกคนดู M&M อีกแล้วทำไมเยอะจังเลย M&M
ตาหนูก่อน
ตาน้องหอมค่ะ
อาจารย์น้องหอมค่ะ ทำได้อะไรคะ
ต่อไปหนูยังไม่ได้
น้องหอมได้ฟักทอง
ฟักทอง
พี่น้ำได้แครอทค่ะทุกคน
ไม่ได้แครอท
นี่น้องหอมกินฟักทองแล้ว
หีจะกินอร่อยเหรอ
โอ้ต้องกินให้หมดนะคะ
กินเลยกินเลยกินให้หมดเลยนะคะ
เฮ้ยเก่งมากเลยทุกคนดู
อร่อย
โอ
ทุกค้นดูน้องหอม
ยเก่งค่ะครับ
น้ำกินแครอท
อร่อย
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยทุกคน
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะกินให้หมดเลยกินให้หมดเลย
กินให้หมดนะต่อไปคุณพ่อค่ะคุณพ่อ
เขาอยากได้
แล้วก็คุณแม่
ฟักทอง
ต่อไปตาหนู
จากคุณแม่ก่อนค่ะ
ผักกาด
พ่อผักกาดอันไหนผักกาด
โอ้กินทั้งอันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแค่อันเดียวลูกเอาแค่ใบมันออกมา
ไป
นั่นแหละ
เอาแบบนี้
ดูป๊าปีกินโอ้โหป๊าปีกินผักกาด
เรา ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายโอ้โห โอ้โห ต่อไปคุณแม่นะคะ จันแดม จะเป็นอะไรเอ่ย
มันนางเอ็ม
มะนา
มะนาว
ว นี่นะคะคุณแม่ได้มะนาวนะคะนี่
กินเลย
กินเลย
หิวแล้ว ไม่หิวน้ำ
อะไรนะ
น้ำจับต่อนะแม่
อ้าวพี่โด เยอะมากเลย เยอะมากเลยค่ะทุกคน โอ้มีกำลังใจค่ะ
แครอท
แครอท
มาเดี๋ยวเอาแครอทให้
อ้าวแครอทพี่โตกินแครอท
ตาหนูก่อน ตาหนูก่อน
เดี๋ยว
ตาหนูก่อน
โตกินแครอทแล้ว
หนูได้อะไรอ่ะ
น้องหอมได้ฟักทอง
โอ้ยค่ะ
หนูล่ะ
พี่น้ำได้ผักกาด
หอมได้ฟักทองค่ะ
ให้ป๊าปีเอามาคุณแม่กินแทนก็ได้กินแม่คุณแม่
กัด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 ก่อนกัดเฉยๆเอากัด
กัดนิดเดียว
นี่คุณแม่กินแทนน้องหอม
เออ
น้องหอมแพ้แล้ว
กัดก่อนครับกัดก่อน ไม่ได้ไม่ได้กัดเฉยๆลูก
น้องหอมกับต้นน้ำแพ้แล้ว
นี่นี่ดูพ่อดิ
เอา
กัดกับพ่อกัดพ่อ
หรือว่ากัด
กัดแล้ว
ต่อไปคุณพ่อค่ะ
คนคุณพ่อแล้วนะคะ
อยากได้ลูกชิ้นมากเลย
หนูยังไม่ได้
แครอท
แครอทคุณแม่ค่ะของคุณแม่ค่ะ ของคุณแม่เป็นอะไรเอ่ย
แครอทอร่อยตายอ่ะ
เอ้ ยดูอะไร
มะเขือเทศ
ของน้องหอมเป็นมะเขือเทศ
ของพี่อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
นี่ของแม่
ของคุณแม่เป็นอะไรแล้วสิพี่น้ำ แม่เป็นมะเขือเทศเหมือนกัน
ดีไหม
ของน้องหอมก็มะเขือเทศเหมือนกันค่ะ
ของพี่ได้เยลลี่
โอ้โห
นี่
ของพี่โตเยลลี่พี่โตกินเลย อันนี้ของคุณแม่แล้วของน้องหอมด้วย
กินเยลลี่กล้วย
ของน้องหอมด้วยค่ะ
หนูได้อะไร
น้องหอมต้องกินด้วยค่ะ
แม่หนูจะได้อะไร
อร่อยไหม
แม่หนูได้ดิ
เปรี้ยว
อะไร
อะไร
เปรี้ยว
ลูกชิ้น
เฮ้ยหนูได้ลูกชิ้น
น้องหอมกินเลยค่ะ
ลูกเดียวนะคะลูกเดียวครับลูกเดียวลูก
ลูกเดียวครับ
เอากินแทนก็ได้มา
เดียว
ครับพี่
ต่ออร่อยไหมกินก่อนอร่อยกว่านะของเลือนนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโน
ได้ดีแม่หนูจะได้เลย
น้องหอมได้อะไรเหรอ
อ้าวหนูได้เยลลี่เหมือนกัน
เอ็มด
เอาพี่โตีได้เยลลี่น้องหอมก็ได้เยลลี่
โอ้ลูกครับคนอะไร
โอ้ยค่ะ
พี่น้ำได้มะเขือเท
เยลลี่รสสตรอเบอรี่ดูสตรอ
ศ
ไม่ใช่มั่ว
เบอรี่
มะเขือเทศอร่อยอร่อยอร่อย
ไม่อร่อยอ่ะ
น้องหอมได้เยลลี่
ลองกิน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 ครับ
หนูได้สับปะรด
นี่ดูดูดูพ่อ
ไหนอ๋อน้องหอมได้เยลลี่ค่ะกินได้เลยค่ะ พี่น้ำได้มะเขือเทศไงไปเอามาเลย
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยก็ต้องกิน
อร่อยมากเหรอ
ไม่อร่อย
เพราะเจงจับได้แบบนั้นน่ะ
ครับ
ไม่ใช่พ่อมะเขือเทศ
อ่ะ กัดนิดเดียวกัดนิดเดียวครับกัดเฉยๆครับ
พี่ลองกัดค่ะ
หนู
อันไหนที่จับแล้วเอาออกไปลูก
ฟักทอง
ปาปีได้ฟักทอง
หนูได้ช็อกโกแลตสิเหรอ
น้องหอมได้ลูกชิ้นค่ะเอาไปเลยค่ะ
เอา ไม้ไม้ไม้ค่ะ
หนูจะให้พี่ต่อแม่หนูได้อะไร
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ลูกชิ้นหนึ่งลูกค่ะ
แม่หนูได้อะไร
พี่ได้มะนาว
พี่น้ำได้ฟักทอง
พี่ได้มะนาวโอ้ย
พี่น้องได้มะนาว
วัว ไม่ใช่ ว้าวไม่ มะนาวหมดแล้ว
ไม่เอาอ่ะ
มะนาวทุกคน กินกับช็อกโกแลต
อุ้ย
เอาพร้อมยัง
อร่อย
อี
โชว์ อร่อยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะตอนนี้นะคะที่แม่เตรียมมานะคะจับไอที่ฉลากเนี่ยก็หมดแล้วค่ะ งั้นคลิปนี้เดี๋ยวสามหมูซ่าแล้วก็แม่แล้วก็พ่อนะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ให้สามหมูซ่าด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง
แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของสาม
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะเปิดดูคลิปหน้าด้วยนะคะว่าเราจะทำอะไร